ไงฉันที่แอนนาจากรัสเซีย ช่วยกดไลค์และ subscribe ด้วยนะ แม่ของฉันคลอดฝาแฝดหน้าเหมือนมาคู่หนึ่งคือฉันกับมีลา แต่ยังไม่ทันที่พวกเราจะอายุถึงเดือน พ่อแม่ก็หย่ากันแล้ว แม่พามีลาไปอยู่ในเมือง ส่วนฉันอยู่นอกเมืองกับพ่อ พ่อเป็นเพื่อนคนเดียวของฉัน เพราะตั้งแต่เด็กจนโตฉันขี้อายมาก และฉันก็ชอบอ่านและเขียนนิยายในหนังสือมากกว่าจะไปเล่นกับเพื่อนคนอื่น
ลูกแน่ใจนะว่าวันศุกร์แบบนี้ลูกอยากเล่นคนเดียวนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะพ่อ หนูสบายมาก พ่อไม่ดีใจเหรอที่หนูไม่ได้ไปปาร์ตี้หรือมีแฟนเหมือนคนอื่นๆเขาน่ะ อยู่มาวันหนึ่งตอนฉันอายุได้สิบหกก็มีคนแปลกหน้าเข้ามาหาฉัน
สวัสดีจ้าเทียนาโตเป็นสาวซะแล้ว สวยด้วย
เอ่อ ขอบคุณค่ะ แต่เรารู้จักกันเหรอ
ว้าว สงสัยพ่อหนูไม่เคยพูดถึงหรือเก็บรูปไว้ นี่แม่เองจ้ะ
<laughs> ล้อเล่นกันหรือเปล่าคะ แต่เธอพูดจริงนะสิ กลับกันพ่อเดินมาและทั้งสองก็นั่งลงกับฉันที่ห้องนั่งเล่น
เอาละ ผมให้มานี่เพราะคุณบอกว่ามีเรื่องด่วนที่ต้องคุยสรุปเรื่องด่วนคืออะไร
ก็มีลานะสิ เธอเป็นนางแบบและรายได้ดีมาก แต่เธอเริ่มมีปัญหาด้านสุขภาพจิต และจู่ๆก็ลาวงการ ทีนี้ถ้าเธอไม่ทำตามสัญญาที่ตกลงไว้ เราจะโดนฟ้องยับเยินเลย เทียนาต้องไปแทนที่เธอ ไม่มีใครรู้หรอก แต่ฉันต้องตัดหน้าม้าอีกสักนิด
เดี๋ยวอะไรนะ นี่คือเรื่องด่วนของคุณเหรอ
ไม่เจอหน้าลูกตั้งสิบหกปีพอเจอกันก็ถามแต่เรื่องโง่ๆแบบนี้น่ะเหรอฮะออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
และแล้วพวกเขาก็ทะเลาะกัน ฉันที่ทำอะไรไม่ถูกก็เลยได้แต่หลบออกมาและสงบสติอารมณ์ของตัวเอง แต่แม่ก็ไม่ยอมรามือสักที แต่แล้วแม่ก็ยื่นข้อเสนอสุดหลุดโลกให้กับฉัน
เห็นพ่อเล่าว่าลูกชอบเขียนนิยาย และฝันอยากเป็นนักเขียนชื่อดัง ถ้าแม่บอกว่าแม่รู้จักกับเอเจนซี่ที่สามารถเอางานของลูกไปตีพิมพ์ได้ พร้อมให้รายได้มหาศาลล่ะ
แน่นอนล่ะฉันจะปฏิเสธข้อเสนอแบบนั้นได้ไง หลังจากนั้นฉันก็โน้มน้าวขอพ่อไปเดินแบบ และสุดท้ายเขาก็ยอม ดังนั้นฉันจึงย้ายเข้าไปในเมืองและอยู่ในคฤหาสน์ของแม่กับมีลา แม่มายืนรอฉันที่หน้าประตูและกอดฉันแน่น ฉันยังไม่ค่อยชินกับแม่เท่าไหร่ แต่ก็รู้สึกดีที่มีคนอ้าแขนต้อนรับแบบนี้
เดี๋ยวลูกจะได้เจอกับมีลานะ เธอไม่ยอมออกจากห้องเลย แม้แต่มื้อเย็นก็กินในนั้น
ก็คือหนูจะได้เจอมีลาแค่ตอนขึ้นไปกับแม่เหรอคะ เธอไม่ออกจากบ้านเลยเหรอแม่ไม่ได้ตอบคำถามของฉัน เธอแค่ดีดนิ้วและสั่งให้คนใช้พาฉันไปที่ห้องของฉัน โอ้โห พระเจ้า ที่นี่ต่างกับบ้านสุดๆไปเลย และฉันก็อยากเจอมีลาด้วย คืนนั้นฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้อง แล้วก็ได้ยินเสียงกรี๊ดดังมาจากข้างนอก ฉันเดินไปที่ทางเดินและเจอกับคนใช้ที่ตัวเลอะไปด้วยอาหาร ตอนนั้นเอง ฉันได้เห็นแม่กับมีลาอย่างเต็มตาเลย
หนูบอกเธอแล้วว่ามื้อเย็นจะกินพิซซ่า ไม่ใช่ผักเหี่ยวๆพวกนี้ ลูกพูดถูก เราผิดเอง แต่ตอนนี้พิซซ่าไม่ค่อยดีต่อสุขภาพของลูกนะ เดี๋ยวเราทำสลัดอร่อยๆมาให้ เดี๋ยวฉันเพิ่มเงินเดือนให้นะ ฉันจะให้คนใช้ลาออกอีกคนเพราะลูกไม่ได้ แม่ทำแบบนี้ตลอด หนูไม่อยากกินสลัด ถ้าหนูไม่ได้กินพิซซ่าเดี๋ยวนี้ หนูจะเอาทองแม่ทั้งหมดไปให้หมาข้างบ้านแทะเล่น และอ้วกออกมา
เอิมโทษทีนะ แต่พูดแบบนั้นกับแม่ตัวเองได้ไง แล้วไม่เห็นจำเป็นต้องมาโยนข้าวปลาใส่คนใช้แบบนี้เลยนะ
นี่แฝดของหนูเหรอแม่ เป็นแค่แขกแต่ปากเก่งเอาเรื่อง อีกอย่างเราอาจจะหน้าเหมือนกัน แต่ผิวของเธอน่ะมีรอยด่างมากกว่าเยอะ อย่าลืมเอาไปบอกช่างภาพล่วงหน้าด้วยล่ะ
โอ้โห ยายนี่เอาเรื่องชะมัดเลยอะหลังจากนั้นฉันก็เข้านอน และแม่ก็บอกว่าอย่าถือสานิสัยของมีลาเลย
แม่แค่อยากให้เธอมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง
วันต่อมาฉันไปที่กองถ่าย และตอนนั้นเองฉันได้สังเกตว่าทุกคนมองมาที่ฉัน และกระซิบกระซาบท่าทางโมโหกันใหญ่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ทำไมทุกคนจ้องฉันตาเขม็งแบบนั้นน่ะ ฉันทำอะไรผิดเหรอ
มาด้วยเหรอนึกว่าจะไม่โผล่มาแล้วหลังจากที่เธอทำฉันขายหน้าต่อหน้าคนเป็นพันๆอีกอย่างนะเธอรังแกทุกคนในกองตั้งแต่เริ่มทำงานที่นี่แล้วมีลาพวกเขาภาวนาให้ไม่ต้องเจอหน้าเธออีกหลังจากที่เธอลา
อะไรนะ ฉันรังแกทุกคนที่นี่เลยเหรอ แล้วฉันทำอะไรนายล่ะ เออ คือเมื่อเช้าฉันลืมกินยามาน่ะเลยหลงหลงลืมลืมนิดหน่อย ช่วยทวนความจำหน่อยได้ไหม
ให้ตายเถอะ
ดูทรงแล้วมีลาคงทำเรื่องแย่ๆไว้พอสมควร เพราะทุกคนรอบตัวฉันทำเหมือนกับว่าฉันนั้นเป็นปีศาจยังไงอย่างนั้น ฉันโทรไปเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นให้แม่ฟัง
ลูกน่าจะเจอเข้ากับวาดน่ะเพื่อนร่วมงานและแฟนเก่าของมีลา มีลาบอกเลิกเขาตอนขึ้นรับรางวัลต่อหน้าทุกคน และพูดจาไม่น่ารักไปบ้าง ลูกตั้งใจทำงานก็พอ วาดไม่ใช่ปัญหาของลูก
ฉันรู้ว่าแม่พูดถูก วันต่อมาฉันเมินทุกสายตาที่มองแรงและอยู่กับตัวเอง แต่ตกเย็นวันนั้นฉันดันมีถ่ายแบบกับวัดทว่าขณะที่ช่างภาพกำลังจะเริ่ม จู่ๆเธอก็โวยวายขึ้นมาอย่างเสียงดังเลย
วาดฉันทำงานแบบนี้ไม่ได้นะเธอน้ำหนักขึ้นมากี่โลเนี่ย นักออกแบบเขาทำงานหนักมากเลย แต่เธอเฮ้ยช่างเถอะ ฉันจะขอเปลี่ยนนายแบบ
อะไรนะทำไมล่ะเราซ้อมกันมาเป็นอาทิตย์และน้ำหนักผมก็ไม่ได้ขึ้นด้วยนะ
เออฉันว่าเขาก็ดูดีอยู่นะคะ แค่อาจจะต้องตัดเย็บเพิ่มอีกสักหน่อยเท่านั้นเอง แต่ช่างภาพไม่ยอมฟังเลย และวาดก็เดินออกมาอย่างโมโหพร้อมกับน้ำตาที่คอเบ้า วาดอย่าไปฟังช่างภาพเลย นายหุ่นดีแล้ว ไม่เข้าใจเลยทำไมเขาต้องใจร้ายขนาดนั้นด้วย
เขาไม่ได้พูดผิดไปซะหมดหรอก น้ำหนักฉันก็ขึ้นจริงๆนั่นแหละแต่แปลกใจนะที่เธอไม่ล้อฉันน่ะ
ฉันเคยล้อหุ่นนายมาก่อนด้วยเหรอ
ก็เธอล้อฉันต่อหน้าคนเป็นพันๆตอนขึ้นไปรับรางวัล เธอบอกว่าจะทิ้งฉันเพราะว่าฉันไม่มีกล้ามหน้าท้องแล้ว
ว้าว เรื่องนั้นฉันขอโทษด้วยแล้วกันนะ ความจริงแล้วฉันว่านายใจกล้ามากๆเลยล่ะที่มาทำงานแบบเนี้ย ใจจริงเลยฉันเกลียดการถ่ายรูป ถึงฉันจะเป็นนางแบบก็เถอะ แต่ว่าประเด็นคือฉันขอโทษนะ
โอ้โอเคฉันไม่คิดว่าจะได้ยินเธอขอโทษนะเนี่ยเรายังเลิกกันอยู่นะแต่ก็ขอบคุณ
หลังจากที่คุยกันวัดก็ทำตัวดีกับฉัน ซึ่งช่วยให้งานฉันง่ายขึ้นเยอะเลย วันหนึ่งในขณะที่ฉันไปที่ห้องนั่งเล่นเพื่อดูทีวี ก็เห็นมีลานั่งที่โซฟา เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
หมายความว่ายังไง นี่บ้านฉันไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่แต่ฉันนึกว่าเธอจะไม่ออกจากห้องเลยอะ
ฉันไม่ออกไงแต่ห้องฉันไม่มีทีวีและฉันชอบดูวิดีโอของ เอ็ม เอส เอ บนจอใหญ่
เธอก็ดู เอ็ม เอส เอ เหมือนกันเหรอช่องโปรดฉันเลยล่ะเรื่องพวกนั้นน่ะเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันอยากเป็นนักเขียนเลยนะ
จ้าฉันไม่สนเธอมาดูกับฉันได้แต่ต้องเงียบปากไว้
ฉันตัดสินใจถือโอกาสนี้ใช้เวลาร่วมกับมีลาเธอมีปัญหาจริงๆนั่นแหละและฉันก็อยากรู้จักมีลาให้มากขึ้นด้วยระหว่างที่เรานั่งดูวิดีโอมือถือของมีลาดังขึ้นและท่าทางเธอก็รำคาญสุดๆ
ทำไมวะถึงโทรมาหาฉัน
ใจของฉันเต้นระทึกเมื่อเธอรับสายปรากฏว่าวัดโทรชวนมีลาไปดื่มกาแฟ
เขาบอกว่าดีใจที่เราเป็นเพื่อนกันและฉันดูมีความสุขและอาการดีขึ้นนี่เธอต้อเขาเหรอ
ฮะไม่เราก็แค่เพื่อนร่วมงานที่ดีนะ
ฟังนะ เวลาถ่ายแบบเธอไม่ใช่เทียน่าเธอคือมีลาและมีลาไม่อยากให้เธอคุยกับวัดแม้แต่นิดเดียวฉันยังรักเขา
เธอรักเขาแต่เธอทิ้งเขาแล้วล้อเรื่องรูปร่างต่อหน้าคนอื่นเนี่ยนะฟังนะฉันไม่ได้ชอบพออะไรแฟนเก่าเธอแต่ฉันมีสิทธิ์จะเป็นเพื่อนเขาเธอไม่ได้เป็นเจ้าของเขาสักหน่อยและอีกอย่างนะคนรักกันเขาไม่ทำร้ายจิตใจกันหรอกฉันรีบเดินออกมาก่อนที่มีลาจะระเบิดแล้ววันต่อมาที่กองถ่ายขอโทษนะวาดเมื่อวานฉันเสียมารยาทไปหน่อยแต่ว่าฉันยินดีจะไปด้วยนะ
ฉันไม่มีเวลามาเล่นไร้สาระกับเธอนะมีลา
ฉันไม่ได้เล่นอะไรทั้งนั้นเลยนะแต่ยังไงก็ตามนะอย่าโทรหรือส่งข้อความไปที่เบอร์นั้นอีกได้ไหมเออฉันมีเบอร์ใหม่แล้วฉันตื้อขอเป็นฝ่ายเลี้ยงกาแฟให้กับวัดในระหว่างที่เราไปคาเฟ่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาเราพร้อมกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆด้านหลัง
ฉันขอโทษที่ต้องรบกวนนะคะแต่ลูกสาวฉันเป็นแฟนคลับคุณและอยากทักทายนะคะพอดีเธอขี้อายนิดหน่อย
หนูไม่ต้องอายนะตัวเล็กสุดท้ายพี่ก็แค่คนธรรมดาเหมือนกับหนูนั่นแหละจ้า
แม่พี่ซื้อผ้าพันคอสวยๆนี้ให้เหรอคะ
อันที่จริงพี่ได้เป็นของขวัญจากเอเจนซี่นะหนูอยากได้ไหมพี่ว่าหนูใส่แล้วน่าจะสวยกว่าพี่นะ
ไม่เป็นไรค่ะเรารับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
มีลาผ้าพันคอนั่นราคาเป็นพันเลยนะ
ไม่เป็นไรฉันก็แค่อยากให้น้องเขาน่ะตาของเด็กคนนั้นเป็นประกายและแม่ของเธอก็ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก
ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะทำอย่างนั้นเธอเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะตั้งแต่ลาพักร้อนไปนี่เธอพบจิตแพทย์อยู่หรือไง
จะว่างั้นก็ได้แหละ <laughs> วัดยืนยันจะซื้อกาแฟให้ฉันแทนที่จะให้ฉันซื้อเอง และฉันก็ยังได้ขนมมาฟรีเพราะแคชเชียร์เองก็เป็นแฟนคลับของมีลาเหมือนกันฉันใช้ชีวิตเยี่ยงเจ้าเวลาปลอมตัวเป็นมีลาและชีวิตการเป็นนางแบบของฉันมีแต่จะรุ่งเรืองขึ้นฉันได้ร่วมงานใหญ่ๆมากมายเพราะทุกคนต่างอึ้งกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของมีลาแต่ทว่าความสำเร็จของฉันกลับผลักให้มีลาอาละวาดโลกแตกหนักกว่าเดิมอะ
ชีวิตเธอมัน perfect ไปซะหมดสินะโอ้เดี๋ยวนะนั่นมันชีวิตของฉัน
และที่ฉันต้องมาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่านิสัยแย่ๆของเธอไม่ใช่เหรอเธอทำลายหน้าที่การงานตัวเองทำไมล่ะมีลาโยนหมอนอัดฉันและเดินออกไปนิสัยเสียชะมัดเลยยายนี่เนี่ยเวลาผ่านไปฉันใช้เวลากับวาดมากขึ้นและเราทั้งสองคนก็สนิทกันมากกว่าเดิมแต่ฉันก็ยังลังเลทุกครั้งที่จะบอกความจริงกับเขาคืนนึงเขามาส่งฉันที่บ้านและตอนที่เราเดินมาถึงหน้าบ้านเขาก็คว้าข้อมือฉันจนฉันเข่าอ่อนไปหมดเลย
วันนี้ฉันมีความสุขกับเธอมากเลยนะ เธอดูมีความสุขและสุขภาพจิตก็ดีขึ้นเยอะเลย ไม่ก็ฉันอาจจะกำลังเห็นมุมอื่นของเธออยู่
จู่ๆเขาก็โน้มตัวมาจะจูบฉัน แต่ฉันกลับถอยหลัง วัด เออฉันขอโทษ แต่ฉันจูบนายไม่ได้หรอก
เธอหมายความว่าไงอ่ะฉันอยากให้โอกาสเราสองคนอีกรอบนะ เพราะเธอเป็นคนเริ่มใหม่
ฉันรู้ ฉันรู้ แต่เรื่องของฉันมันซับซ้อนกว่าที่นายเห็นน่ะ เออฉันต้องไปแล้ว ขอโทษนะ ฉันรีบวิ่งและแอบเข้าบ้านไป พอเปิดประตูมา ฉันกลับเห็นมีลายืนพิงกำแพงอยู่ และท่าทางเธอก็ดูโมโหสุดๆเลย
ทีอันนาฉันเห็นเธอสองคนจากหน้าต่างห้อง ฉันบอกแล้วว่าอย่ายุ่งกับวัด ฉันรู้ว่าเราไม่ได้โตมาด้วยกัน แต่เราก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ และพี่น้องเขาไม่แย่งแฟนกันหรอกนะ
ฉันไม่ได้แย่งอะไรจากเธอเลยนะ เขาพยายามจะจูบฉันและฉันก็ปฏิเสธไป แต่ถ้าเธอรักเขา เธอควรจะทักเขาแล้วไปขอโทษเขาได้แล้วนะ
เธอคิดเหรอว่าฉันไม่ขอโทษเขา เขาไม่ยอมกลับมาคบกับฉัน ฉันรู้นะว่ามันดูไม่เหมือน แต่ฉันพยายามเปลี่ยนตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีขึ้น การทำวัดเจ็บเป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกผิดที่สุดในชีวิต
ฉันไปไม่ถูกเลยหลังจากนั้น ในขณะที่ฉันกำลังนอนบนเตียง ฉันรู้สึกสับสนและทำตัวไม่ถูก ฉันรู้สึกดีกับวัด และมีลาเองก็ทำตัวไม่ดีกับเขา แต่ฉันก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจมีลา วันต่อมาที่กองถ่าย ฉันบอกกับวัดว่า เออ ฉันอยากเป็นแค่เพื่อน
แต่ทำไมล่ะ มีอะไรที่เธอไม่ได้บอกฉันหรือเปล่า
ก็แค่ ตอนนั้นเอง ฉันก็เห็นบางอย่างที่ทำเอาฉันลืมไปหมดว่าจะพูดอะไร ผู้กำกับวางซองจดหมายข้างกระเป๋าสะพายฉัน และบนซองก็มีชื่อฉันด้วย ฉันทิ้งวัดมาแล้วดูว่านั่นคืออะไร เออขอโทษนะคะ อะไรอยู่ในกระเป๋าเหรอคะ
รายการอาหารไดเอทใหม่ของเธอน่ะ เดือนนี้เธอมีถ่ายแบบ และต้องลดน้ำหนักด้วย
หมายความว่ายังไงคะที่ว่าลดน้ำหนักเนี่ย คือให้กินแบบนี้นี่หนูอาจจะป่วยได้เลยนะคะ
พูดตลกไปได้ เราให้เธอกินแบบนี้มาหลายรอบแล้วเธอก็ปกติดี สรุปเธอทำงานและกินตามนี้ได้ไหม หรือเธอจะเป็นบ้าแล้วก็ประสาทเสียอีกล่ะ
ทันทีที่พูดจบเธอก็เดินจากไป แต่ฉันกลับตกใจไปถึงตะตุ่ม นี่เอเจนซี่ทำกับมีลาขนาดนี้เลยเหรอ ถึงว่ามีลาถึงได้มีปัญหา ฉันต้องไปหาเธอเดี๋ยวนี้ ฉันกลับบ้านและเคาะที่ประตูห้องของมีลา แต่ไม่มีใครตอบ และฉันก็ได้กลิ่นตุ่ๆบางอย่างมาจากใต้พื้น ฉันจึงกลั้นใจเปิดประตู แล้วก็ต้องใจหาย ห้องนอนของมีลาเต็มไปด้วยจานชามสกปรก รวมไปถึงเศษอาหารใต้เตียงที่เธอแอบเอามาจากห้องครัว ตอนนั้นเอง ประตูห้องน้ำของมีลาก็เปิดออก
นี่ออกไปนะ เธอกำลังละเมิดความเป็นส่วนตัวของฉัน
มีลา นี่มันอะไรกันน่ะ ผู้กำกับเอารายการอาหารมาให้วันนี้ และเขาก็บอกว่าให้กินทุกครั้งที่เธอน้ำหนักขึ้น แต่ฉันคิดว่าการกินของเธอมันผิดปกติแล้วนะ
เพราะปัญหาการกินของฉัน สุขภาพจิตฉันเลยพังไปด้วย ฉันนึกว่าแค่ไดเอททั่วไป แต่พวกเขาเอาแต่บอกว่าฉันอ้วนเกิน ฉันเลยเริ่มอดอาหาร แต่พอฉันหิวฉันก็กินไม่ยั้ง ความกดดันที่ต้องหุ่น perfect ทำให้ฉันป่วย เพราะฉันไม่มั่นใจในตัวเอง ฉันเลยลงทุกอย่างที่วัด ฉันไม่เคยอิจฉาเธอเลยนะเดียนา ฉันแค่ไม่อยากให้เธอต้องมาเจอแบบฉัน
โอ้ตายแล้ว ฉันไม่รู้มาก่อนเลย ฉันขอโทษนะ
แต่มันไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับนิสัยแย่ๆของฉัน มันทำให้ฉันกลายเป็นมารร้าย
ฉันกอดมีลาแน่นและปล่อยให้เธอร้องไห้ หลังจากนั้นเราก็ตรงดิ่งไปที่เอเจนซี่เพื่อจัดการเรื่องนี้ แต่พอไปถึงแม่ก็อยู่ที่นั่นแล้ว และทันทีที่แม่เห็นมีลาเธอก็ตกใจมาก
มีลามาทำอะไรที่นี่ เทียนา แม่มานี่เพื่อช่วยให้ลูกได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ เดี๋ยวก็ซวยกันหมด ถ้ามีคนเห็นลูกสองคนเข้า
ช่างมันเถอะค่ะแม่ หนูจะไม่มาแทนที่มีลาอีกต่อไปแล้ว จบแล้วค่ะ แม่สนเงินมากกว่าสุขภาพจิตและสภาพร่างกายของลูกตัวเองอีกเหรอคะ เอเจนซี่เนี่ยทำลายทั้งมีลาแล้วก็นางแบบนายแบบหลายคน และถ้าหนูยังคงอยู่ต่อ หนูคงมีสภาพเดียวกับมีลาใช่ไหมล่ะคะ
โทเทียนาอย่าเวอร์หน่อยเลย ที่มีลาสติแตกไม่ได้เกี่ยวกับเอเจนซี่สักหน่อย
ในขณะที่มีลากำลังจะตอบ และตอนนั้นเองเราได้ยินเสียงฝีเท้า พอเราหันไปก็เจอกับวาดฉันไม่ได้คุยกับเขามาตั้งแต่วันก่อนแล้ว เขาจ้องฉันกับมีลาด้วยตาที่เบิกโพรง
มีลา เธอมีแฝดเหรอ
ที่จริงแล้วฉันไม่ใช่มีลา ฉันชื่อทีอาน่า และฉันก็มาแทนมีอาตั้งแต่เดือนที่แล้ว มีลาไม่อยากเป็นนางแบบต่อ และพวกเขาจะฟ้องเรา และมีลาก็ลาออกก่อนจะครบสัญญา
ตลอดเวลาที่เจอกันนายอยู่กับทีอาน่า
ฉฉันไม่เข้าใจ เธอทั้งสองคนโกหกเรื่องนี้กับฉันและคนทั้งโลกเลยเหรอ
พวกเราไม่มีทางเลือกมันเป็นวัดเดินออกไปก่อนที่ฉันจะพูดจบ ฉันเสียใจมาก อยากจะวิ่งตามไปด้วยซ้ำ แต่ว่าฉันมีเรื่องอื่นที่ต้องจัดการก่อน ฉันโทรหาพ่อทันที และด้วยความช่วยเหลือจากพ่อ เรายื่นฟ้องร้องทั้งเอเจนซี่และแม่ ในข้อหากระทำทารุณและหลอกลวง พ่อได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูมีลาและให้เธอเข้ารับการรักษา ส่วนฉันก็ได้ตีพิมพ์นิยายของตัวเอง เรื่องที่พวกเราแทนที่การออกข่าวเต็มไปหมดเลย และวาดก็ยังไม่รับสายพวกเรามาวันหนึ่งวาดส่งข้อความนัดเจอฉันที่คาเฟ่ แต่เขาบอกฉันว่าไม่อยากคุยกับมีลา นั่นแปลกแฮะ ไง บอกหน่อยสิ ทำไมนัดฉันมาแต่ไม่นัดมีลามาด้วยล่ะ
เพราะฉันอยากจะคบกับเธอ เทียนา เธอจิตใจดีกว่ามีลา ฉันเจ็บใจที่เธอโกหกนะ แต่ก็เข้าใจว่ามีเหตุผล
ฉันเองก็ไม่ได้ดีไปกว่ามีลาเลย ฉันแค่ไม่ได้ต้องมาเจออะไรแบบมีลา มีลายังรักและอยากให้นายให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ
แต่มีลาทำฉันเจ็บปวดเกินกว่าจะกลับไปคบกับเธอได้ คนที่ฉันอยากคบด้วยจริงๆเนี่ยคือเธอต่างหาก
หัวใจของฉันเต้นแรงในขณะที่วาดกุมมือฉัน และฉันก็จ้องตาเขา วาดอาจมีสักวันที่เราได้คบกัน แต่ตอนนี้ฉันต้องให้เวลากับตัวเอง ฉันใช้ชีวิตเป็นมีลามามากพอแล้ว จนบางทีก็ลืมไปว่าตัวเองเป็นใคร ถึงอย่างนั้นฉันจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับนายนะ
ฉันก็เหมือนกัน ขอให้โชคดีนะเทียนา